ทุกคนมีใครกินเหมือนเราไหม เราชอบกิน ขนมปังกับไอเนี่ยจ้ะ นี่แบบนี้เลย อร่อย โอ้จะหมดละ นี่ แบบนี้เลย อร่อยมาก ก็อันนี้เดี๋ยว น้ำผึ้ง อันนี้คือน้ำผึ้ง ราดลงไปเลย อาหารเช้าจ้า กินเสร็จก็ทำงานต่อ แซ่บ จริงๆไอเนี่ยต้องใส่เยอะๆกว่านี้ แล้วมันจะอร่อยมาก ลองเด้อทุกคน อืม อร่อย ต้องแบบใส่ฉ่ำๆเยอะๆ